สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ขุสุคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมาพร้อมสาวสีครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้มาโดนแล้ว
คือเน้นคัก สาว
เพราะว่าพี่น้องถามหาเด้พี่น้องอ่าพี่น้องถามหาว่าสาวสีไปไสหลานไปไส คือช่วงเวลามันบ่ตรงกันก็บ่ได้มานำกันเอ้ามามื้อนี้เมนูหอยพี่น้องหอยเชอรี่หน่วยใหญ่ๆทางนี้หน่วยอ่าอยู่นี่พี่น้องจิ้มมาเรียบร้อยเอาราดราด ราดพริกโอ้ยอื้อบ่าวท้าวก็ได้
<laughs> ราดน้ำจิ้มล่ะ
สิว่าราดน้ำจิ้มคิดว่าราดพริก <laughs> เอามาผักกับผักแก้มก็มีผักกรอบแหน่บักทั่วนำ
ผักกรอบ บักถั่ว
อ่าบักมะละได้มานะครับพี่น้องเอามานำแล้วผักผักกาดหินนำโอ้ฝูงบินต่ำมาแล้วมาพี่น้องมาเทิงแบบจิ้มนำเทิงแบบอันนี้นำโลดมื้อนี้ มาบ่เว้าไรห่างจัดโลด มามามาพี่น้องบ่พอโดนว่าซั่น จัดให้พี่น้อง
อย่ากรีดกันแหน่จักหน่อย
อืม
ป๊าด
คือบ่จักทางซ้ายครับ
หือ <laughs> บ่ถนัดเนาะ
มาพี่น้องมา อืม อืม หัวกำลังพอดี อืม
ไล่แมงวันว่าสิปัดบักพริกมาใส่ตาเมีย
อืม มีตัวเดียว บินไปบินมาอยู่ อืม
อิหยัง
เอาแบบจิ้มก่อน เอาส้อมนี่จิ้มมาเลยพี่น้องเพราะว่าหอยอันนี้เฮาแต่ เฮาแต่หัวหอย บ่ได้เอาอันขอดข้างในมัน อื้อหือ นี่มันสิมีเขาเอิ้นว่าตาเมาพี่น้อง อันเป็นก้อนอยู่นี่อยู่ในหัวหอยเฮาต้องเอาออก เพิ่นว่าอ่า กินแล้วมันสิมันสิวิ่งสิเมาว่าซั่น
ก็เลยต้องเอาออก
นั่น
ยำกรุบๆ ดีขนาด
มื้อนี้หมาคือหลาย
อืม อากาศมันร้อน
หึ เฮาอยู่ซั่วมาหันย่างไกลมาเตรียมถ่ายคลิปพี่น้องหมาลัดคันให้หน้ามามาเห่าเสย
ก็สิถามหั้นแหล้วไปเฮ็ดหยัง <chuckles>
อืมเฮ็ดหยังอยู่วะถามอืมกรุบกรุบอีกแล้ว
อืม
อิหยังล่ะคือเป็นทรงนี่
จิ้มถูกอัน อัน
จิ้มหอยมาหั่น
จิ้มถูกเปลือกมัน
บ่แม่นหอยมันบ่อันนั้นมันหันมันเหนียวจิ้มเอาแต่หัวมันพี่น้อง
นี่ล่ะคันบ่ถนัดข้างซ้าย ข้างซ้ายมันบ่ถนัดมัน
มาหลานหลานก็ยังเฮ็ดอันถนัดขวาเอ้ยหลานถนัดซ้ายเว้ยภูมิถนัดซ้ายช่วงเปิดเทอมพากันหมุมแต่งานพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาถ่ายนำกัน พี่น้องก็ถามหาอยู่สาวสีไปไส มีพี่น้องพี่น้องแนะนำมา
ว่า ว่าจั่งใด
เห็นหน้าตาบ่าวท้าวเพิ่นแนะนำว่า
มันเป็น
ให้ลองเอาต้นรางจืดหรือว่ารากหรือเครือรางจืดมาต้มกินเบิ่งเด้อว่าซั่น
อืม
โอ้ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องหาแต่กินได้มื้อที่สองพี่น้องความรู้สึกคือ บริเวณดำๆแถวนี้มันเริ่มจางลงเลยพี่น้องอืมเพราะว่าเพิ่นว่าเหตุผลนะเพิ่นว่าอาการแนมเบิ่งแล้วคือสิเป็นแบบเหมือนกับอ่าเพิ่นว่าอิหยังล่ะสารพิษตกค้าง
อืม
อ่าขอบคุณบ่าวท้าวก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นชื่อหยังเห็นแต่ในคอมเมนต์บ่าวท้าวก็ตอบเพิ่นไปแล้วล่ะอ้าวขอบบุญขอบคุณหลายๆแต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนอันนั้นบ่เพราะว่ามันก็หลายอย่างพี่น้องบ่าวท้าวก็มีอิหยังที่แบบ
ลอง ลองไปเบิดซุแนว
ลองไปเบิดทุกอย่าง คือลองแล้วรู้สึกว่ามันจางลง เพียงแค่ระยะเวลามื้อสองมื้อนะ ถ้าเป็นแบบ ถ้าเป็นฝ้าเป็นหยังมันน่าจะบ่จางเร็วปานนี้ มันเป็นน้ำเลือด
มันเลือดลมบ่
อืม มันเป็นน้ำเลือดน้ำลม มันอยู่ มันอยู่ภายใน ความรู้สึกคือมันเหมือนมาทันทีนะ รู้จักคำว่าเหมือนบ่
มันกระจาง
อืม
แม่นบ่
อืม
<laughs>
มันพอง เจ้าคือบ่จิ้มเนี่ย
หือ จิ้มเฮ็ดหยังผู้จิ้มแล้วก็มีเนาะ
<laughs> ไม่พี่น้องเบิ่ง
อืม
<coughs> โอ้ ผักกาดหินยังมาหินครับเนี่ย
อ๋อ มันสิว่าผักกาดหินเนาะ
อืม อืม หน่วยใหญ่ หาต้ม ต้มจากหน่วยสดๆพี่น้อง หัวใหญ่ๆนี่ ถามว่าเหนียวบ่ อืม บ่เหนียวนี่ เบิ่งดิพี่น้อง หัวใหญ่ๆ กรุบๆขึ้น จิ้มให้หน่อยจิ
หือ หาสิจิ้มให้
ใส่สาวสีจิ้มให้เลยพี่น้อง อืม
หอมใหญ่
เอามา อ่า อู้ หัวบักใหญ่เลย
จิ้มอีกบ่
พอละ
ฮะ
อู้ย หัว หัวหอยพี่น้องเอ้ย กินได้แล้วบัดนี้ เอา
มุมบับเข้าปากโลดแล้ว
อู้ย พูด
หัวชูๆเนาะ เอาละ
อื้อหือ อืม พ่อ พ่อหน่วยนี่เข้าไปอื้อ หอยสามพันปี
<laughs> คุณพ่อมันจังหน่วยใหญ่
อู้ย อืม อืม นี่บ่ใหญ่ปานใด หน่วยว่าหั้นโบ้ย ล้นบ่แม่นเต็มปากเต็มคำล้น อันนี้คือ หอยเชอรี่พี่น้อง บ่แม่นหอยปัง
หอยปังสิหวานกว่านี้
หอยปังมันสิหวาน แต่ว่า หอยปังรู้สึกว่ามันสิเหนียวเลย มันสิเหนียวกว่านี้ อิ่มอ่ะ หึ
บ่ได้เพาะเพชรโดนเนาะ <laughs>
อย่าฟ้าวอิ่มกินเป็นหมู่นี่ติ
โอ้ยจั่งใดเนาะ มันกินต่อบ่ไหวมันก็ ถอยเท่านั้นแหล้ว เอาอยู่บ่สิจิ้มให้นี่
อืม ดื่มนะ
เดี๋ยวน้องสิจิ้มให้อ้ายเด้อ อ่ะเอาหัวออก
อืมถอดเอาไว้เอาหัวออกเด้อแล้วเพิ่งวางให้แก้ว
เอาบ่
มันก็เสียบมือเลยเนาะ
อ๋อเป็นหยังดอกจั่งล้างเอา
ล้างอยู่หั่นแหละ เอาออกโลดเจ้าจับออก
โอ้ให้เอาหัวออกให้
เออ นั่นน่ะเนาะ <laughs>
ก็จั่งว่าเอาออกโลดเอาออกโลดบ่ได้ว่าเอาหัวมันออกให้นำแหน่บ่ กินอีกบ่ กินเบิดโลดเนาะ
จิ้มเบิดโลด <laughs> อืม สนุกกินมันพี่น้อง <laughs>
อืม
อืม หัวหัวหัว
อิหยัง หอยดิ้นบ่
อืม
<laughs> หอยบ่ทันตาย
เรียนเลาะเว้ย
อ่ะ เบิดแล้วเด้อบาดนี้ อากาศก็สงัดขนาด
ฮ้อนเอาพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตกแดดแบบโอ้ยเที่ยงคัก
แดดบ่มีลม
อืม
เที่ยงจั่งใดมันค่ำ
ค่ำ
บ่ได้มากินนำเพิ่นนี่โดนล่ะพี่น้อง
อืม
มากินเทื่อนี้ก็เลยกินได้บ่หลาย
พี่น้องจนแซวว่า
ปะเมีย
ปาเมียแล้วบ่เว้ย
ปะอีหลีพี่น้อง
อืม
ปะไปเฮ็ดงาน ปะไผปะมัน ไปไผไปมัน ไปคนละทาง ตื่นเช้ามาก็ไปไผไปมัน ค่ำมาจั่งมาพ้อกัน
อืมโอ้วาซาบิ
<laughs> ผักกาดหิน
อืมผักกาดหิน
เอาบ่หมากถั่ว
อืมเอามาเลย
ถั่วสวน บ่แม่นถั่วฝักยาวเดะถั่วสวน เล่นนำข้อยแหน่เห็นว่าก็ได้
ข้าวยำอยู่
ซดเอาตอนบักพริกค่ะ
อืม
บ่เผ็ดดอกหวาน
อืมคักหลาย <laughs> อืมงามอืม
ใครแหน่แต่ผู้แขวดี
อืม
ข้อยก็แขวดีอยู่แต่ว่าข้อยหยำบ่ไหว หยำบ่ได้
อืม
อิหยัง
หมด
บ่
อืมหมดขันมา
ว่าผู้ใดอีก คือจั่งมือข้อยก็วางไว้พี้
หมดขัน หมดขันอิหยังก็ได้กินไว้ครับ
ถืกกินอาหารเนาะ ฮ้วย เบิ่งสิเบิ่งให้ โอ้ย มันไต่ขึ้นเสื้อไต่ขึ้นอัน
หมุนเขากางเกงอ่ะ หมดขันก็หลายหลาย อยู่หลังบ้าน บ่อยู่หน้าบ่าวเฒ่าพี่น้องอยู่ทงหลังบ้าน แต่ว่าแถวนั้นมีหมดคัน ปล่อยนี่ แม่นเบิด
มันขึ้นนำชายเสื้อนี่
อืม
กัดดาก
อืมพ่อพี่น้อง
<laughs> บ่เบิดซ้ำ
บ่เบิด ปู๊พี่ ต้องว่ามันหามคน
อืม ให้มันย่อขึ้นเบิ่งดู ย่อขึ้นได้อยู่
เปิด กรุบกรุบแซ่บๆพี่น้องบ่เบิด เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหัว
ตัวอย่าง
อืมสิบเอ็ดหัวอู้
ฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินสู้กัน
จวดอยู่ไฟแดงกับไฟน้ำเงิน
บ่ บ่มีไผชนะซ้ำ
เอาอยู่ทงหน้านะครับหลังบ้าน หลังบ้าน หลังบ้านใหม่ บ่แม่นทงหน้าเจ้าของดอกทงหน้าพ่อใหญ่ไอ้ เสียนพ่อใหญ่คืออีพ่อ
อีพ่อก็ได้พ่อใหญ่ก็ได้
อ่า
เพราะว่าเลาเฒ่าแล้ว
เออแล้วเฒ่าแล้วทงหน้าอีพ่อเบานะครับเพิ่นก็ ชุดหนึ่งบ่าวเฒ่ามามาถ่ายแล้วเราก็ย่างมาแล้วก็ย่างมาหาแล้วเราก็คุยนำเลย <laughs> บ่าวเฒ่ากำลังนั่งถ่ายคลิปอยู่ <laughs> อืมมื้อนี้เราบ่ได้ออกมามื้อนี้
บ่เอิ้นเลากินนำ
อืมบ่ได้เอิ้นแล้ว เรากินน้ำบ่ได้มันเหนียวตอนนั้นกินหยังเนาะ
แข้วเลาบ่ดี
เอาโลดเอาโลดแล้ววะเอา นี่ล่ะพี่น้องอยู่ใกล้กันบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันนะครับพึ่งพาอาศัยกัน บ่าวท้าวก็ออกมา มองนี่มันห่มนะครับมีต้นห่มหว้าโพ่นหว้าอยู่นี่ก็เลยมาสุดนั้นทายอยู่กับตอบอยู่อันขั้นหนองเราขั้นสาเราพอดีเราย่างมาอ่า เอารอบนี้ช่วงนี้ยามแล้งเพิ่นก็บ่ได้ออกมาดอกเพราะว่าติตอนนั้นเพิ่นมารอนำหน้า ช่วงนี้มองบางมองกับฝนตกนะครับบางมองก็มีหดอึ่งได้บัดนี้ฝนบ่ตกก็มีอึ่งบัดนี้เอาบ้านบ่าวท้าวก็มี
อึ่งนำข้าวเนาะ
เออเอาอึ่งน้ำเขาน้ำออกก็บ่ฮู้ <laughs> แต่ว่าเดือนสี่นี่มีมาโลดนะครับไข่พร้อม อ่ามันก็ ฮอดยามมันนะครับฮอดช่วงมันบางหม่องก็ฝนตกบางหม่องก็มีพายุนะครับก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อรักษาสุขภาพครับเอามื้อนี้บ่าวท้าวก็ฝากพี่ต่อน้องสู่ขู่สู่คนคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ